พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยเรามาพร้อมใจเบิกบาน ร่วมสายโลหิตล้วนสิทธิ์สูงสุมานรื่นเริงสำราญทั่วหน้า ด้วยดวงใจเรามั่นต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยราชั่วฟ้าดินสลาย
จักรีเกริกไกรเทิดไทยให้องค์ราชา นอพุทธบดินทร์อินทรา มหาวชิราลงกรณ์เทพไทยเทวามวลประชารวมใจถวายพระพรพระชนจงยั่งยืนนาน
โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ตั้งอยู่เลขที่ 304 ตำบลโคกคราม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี จัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2471 โดยท่านขุนสูงสุมารเขต เพนจุลโพ กำนันตำบลจระเข้ใหญ่ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่ 34 ไร่ 2 งาน ก่อตั้งมานาน 93 ปี ปัจจุบันได้ดำเนินการตามปณิธานของการจัดการศึกษาให้กับเยาวชนคนดีศรีสุพรรณให้มีความรู้ ความสามารถ โดยดำเนินการตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นให้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้นำด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม วิชาการชุมชน เสริมสร้างทักษะอาชีพ การจัดการสอนในศตวรรษที่ 21 ในปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 ท่าน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 4 ท่าน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 117 ท่าน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,018 คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกสูงสุมาร ยิ้มไหว้ ทักทายแบบไทย อัตลักษณ์โครงการโรงเรียนคุณธรรม ประพฤติดี มารยาทงามตามแบบไทย การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ได้มีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โดยจัดกิจกรรมในระดับ 3 ดาวครบทุกข้อ จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน พร้อมเอกสารหลักฐานครบถ้วน และมีความประสงค์ที่จะสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 4 ดาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ผ่านการประเมินที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม มีผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม และเป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรมดังนี้ ใช้กระบวนการนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่มีชื่อว่าต้นกล้าแห่งความดี ประกอบด้วยกิจกรรมต้นไม้พูดธรรมะ กิจกรรมต้นไม้แห่งความดี กิจกรรม SM Star กิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน และกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรมให้เกิดแก่ผู้เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ผ่านการอบรมวิทยากรโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการของโครงการจิตอาสาพระราชทาน และนำไปจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียน มีการจัดทำนวัตกรรม 1 ห้องเรียน 1 ทักษะ 1 อาชีพ สู่ความสุจริตและความพอเพียง ด้วยรูปแบบสุคนโมเดล เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการพัฒนาความสามารถของตนเอง ด้านความถนัดทางทักษะอาชีพ เป็นการส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียน มีนวัตกรรมการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับผู้ปกครองเครือข่าย และชุมชนในการร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านการบันทึกข้อตกลง MOU แลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อน และพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระหว่างโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ กับโรงเรียนเครือข่าย 12 โรงเรียน มีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม เพื่อแก้ไขและลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน โดยประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการครู ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นหมื่นครุชนคนคุณธรรม ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีของแผ่นดิน และรางวัลครูดีของแผ่นดิน มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย นำเสนอข้อมูลหรือความรู้มาสรุปเป็นอินโฟกราฟิก เผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม ผ่านทาง Facebook Fanpage ของโรงเรียน และจัดทำวารสารของโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม โดยให้ครูสอดแทรกคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนลงไปในแผนการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีมารยาทงามตามแบบไทย มีการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชนกับโรงเรียนอื่น โดยการดำเนินงานของชมรม To be Number One โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น เข้าร่วมบันทึกข้อตกลงแสดงเจตนารมณ์ MOU To be Number One วิชาการ กีฬาต้านยาเสพติด ครั้งที่ 4 เข้าร่วมอบรมโครงการ To be Number One การเพิ่มประสิทธิภาพ ทักษะแกนนำเยาวชน คณะครูโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมโครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ ความเข้าใจในการผลิตสื่อนวัตกรรม โดยครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลงานเข้าประกวด และได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา คณะครูโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ มีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นวิทยากรการอบรมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ณ โรงเรียนบางแม่ไม้รัฐราษฎร์รังสฤษฎิ์ เป็นวิทยากรตามโครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมทางระบบออนไลน์ ปีการศึกษา 2564 ณ โรงเรียนวัดบางปูน นักเรียนสามารถทำโครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ รวมถึงมีการเผยแพร่สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของโรงเรียน มีชมรมปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับชุมชน ชมรม To be Number One โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ได้ดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กับชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน กิจกรรมปันสุขสร้างรอยยิ้ม นักเรียนโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. อยู่ในระดับร้อยละ 98.73 ของนักเรียนทั้งหมด การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม ในโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี อันเป็นนวัตกรรมที่สำคัญในการลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียน รวมถึงการสอดแทรกคุณธรรมและสร้างความร่วมมือระหว่างนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และผู้บริหาร เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีด้วยคุณธรรมก่อนออกสู่สังคมภายนอก
ร่วมแรงร่วมใจให้เป็นหนึ่งเราจะไปให้ถึงดังที่ฝันใฝ่ รวมพลังสร้างสรรค์ด้วยหัวใจให้ทุกถิ่นประเทศไทยเป็นโรงเรียนคุณธรรม รวมพลังสร้างสรรค์ด้วยหัวใจให้ทุกถิ่นประเทศไทยเป็นโรงเรียนคุณธรรม